พาไปดูหินปูนที่มันเซาะลงไปใต้เหงือกของจริงเลย ว่ามันหน้าตายังไง มันจะบ้วนออกไหม เดี๋ยวเราอ่ะพิสูจน์กันด้วยตัวเองนะคะ เคยไปขูดหินปูนแล้วโดนคุณหมอแงะลงไปใต้เหงือกมีเลือดออก ทำไมการขูดหินปูนมันถึงต้องให้หมอฟันขูดให้ ทำไมแค่บ้วนมันถึงไม่ออกไปรอดูกันนะคะ หมอเอาฟันแบบที่มีหินปูนมาก หินปูนน้อยมาให้ดูกันนะคะอ่ะมามาดูตรงนี้เลย ตึ้ง อ่า นี่ อันนี้คนไข้ดูแลความสะอาดดีมาก เพิ่งถอนวันนี้เลยนะ ไม่มีหินปูนเห็นไหม ไม่มีหินปูนเกาะนะ อ่า ก็จะดู ดูสะอาด เห็นไหม ดูสะอาดนะ อ่ะ ทีนี้ พอเริ่มมาเป็นซี่นี้ เห็นเส้นดำๆที่คอฟันไหมคะ เส้นดำๆเนี่ย มันเป็นหินปูนที่เกาะตามแนวของเหงือกเลย ถ้าเกิดว่ามีเหงือกในปากคลุมอยู่นะ พวกเนี้ยมันเป็นหินปูนที่เริ่มที่จะเซาะลงไปใต้เหงือกนะคะ เห็นไหมว่ามันวางเป็นแนวเลย นะ แล้วถ้าเกิดว่าเราปล่อยไปนานกว่านั้น ชึ่ง นี่คือฟันที่ ไม่ไหวแล้ว นี่คือหินปูนค่ะ เขี่ยให้ดูว่าเสียงยังไงนะ นี่หมอใช้เครื่องมือที่คม เห็นเป็นผงเลยไหม มัน มันไม่ได้เอาออกได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย มันแข็งมากเลย เนี่ย มันจะแข็งอย่างนี้เลยค่ะ นะ เอาน้ำยาบ้วนปากมาสลายมันหรอ ไม่อยู่หรอกเนาะ เห็นไหม ถ้าหินปูนอยู่ใต้เหงือกมันจะเขียวๆอย่างนี้เลย แล้วก็คนนี้เนี่ย หินปูนเซาะลงไป เซาะลงไป จนมาถึงง่ามรากตรงนี้เลยเห็นไหม ถึงง่ามรากแล้วคนไข้จะแปลงยังไงล่ะ กระดูกตรงนี้มันก็หายค่ะ ในที่สุดฟันซี่นี้ก็โยกนะ ต้องมาให้หมอถอนให้ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้โหดมากเลยนะคะ คือด้านนี้แปรงฟันไม่ได้เลย หินปูนค่อยๆเกาะจากตรงนี้ แล้วก็ลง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  พอมาถึงตรงนี้ค่ะ กระดูกมันเกาะได้แค่นี้ ฟันมันก็อยู่ไม่ไหวนะคะ มันก็โยกแล้วก็ต้องหลุดออกมา แล้วถ้าเราไปดูในโฆษณาที่เห็นว่าหินปูนเป็นก้อนๆนะ จริงๆไม่ใช่หรอก มัน มันเป็นก้อนที่บางๆอย่างเงี้ย แต่หมอต้องเอาเครื่องมือขูด หมอจะขูดให้ดูว่า มันขูดไม่ง่าย <laughs> นี่ขูดแบบมองเห็นนะ ถ้าเกิดว่า อยู่ในปากจริงๆเรามีเหงือกคลุมอยู่นะแล้วหมอก็ต้องเอาเครื่องมือมุดเข้าไปขูดข้างใต้เขาเรียกว่าเกลารากฟันนะคะ
แบคทีเรียในหินปูนทำให้เรามีเหงือกอักเสบนะคะ อาการของเหงือกอักเสบอย่างหนึ่งก็คือเลือดออกง่าย ดังนั้นเมื่อเรามีหินปูนแล้วเรามากำจัดหินปูน ก็มักจะมีเลือดออกในขณะที่ทำอยู่แล้วค่ะ นี่การขูดหินปูนเนี่ยมันต่างจากการเกลารากฟัน ถ้าเกิดว่าหินปูนยังอยู่ตื้นๆกำจัดออกได้ง่าย ก็จะเป็นการขูดหินปูนนะคะ หมอทั่วไปทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าหินปูนอยู่ลึกต่ำลงไป ทำลายกระดูกลึกลงไปหมอจะต้องมีทักษะที่มากขึ้น ที่จะลงไปทำความสะอาดตามรูปร่างของรากฟันใต้เหงือกนะคะ แบบนี้มักจะเจ็บมากกว่า จึงมักจะต้องใช้ยาชาเฉพาะที่ แล้วก็ค่อยๆทำไปทีละส่วนนะคะ อาจจะไม่ได้ขูดในครั้งเดียวได้หมด เพราะหินปูนมีเยอะและอยู่ลึกค่ะ เรียกว่าการเกลารากฟันนั่นเอง ยากกว่ากันเห็นไหม
นะเนี่ยดังนั้นเวลาที่เป็นเยอะๆอย่างเงี้ยบางทีอ่ะใช้เครื่องมือขูดยากหมอก็ต้องใช้เครื่องช่วยนะเดี๋ยวพาไปขูดด้วยเครื่องให้ดูว่าเป็นยังไง
นี่คือเครื่องขูดหินปูนนะคะ หัวขูดก็จะสั่นด้วยความเร็วสูง เพื่อให้หินปูนกระเทาะออก แล้วก็จะมีน้ำออกมาชะล้างตลอดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวหมอพาไปฟังเสียงเครื่องตอนขูดกันนะคะ
ฟัน ทิ่มฟัน หินปูนพวกนี้ก็จะชัดขึ้นมาโดนน้ำ นะ เห็นไหม อ่าคราวนี้เราก็จะเห็น ฟันที่ขาวสะอาดเห็นไหม เทียบกับด้านนี้อยากจะให้ฟันเราเป็นแบบไหนกับอย่างนี้ เดี๋ยวเหงือกที่สะอาดมันจะกลับมายึดกับฟันได้นะคะแต่ถ้าตราบใดยังมีดำๆอย่างนี้อยู่ไม่มีทางเลยนะ
แวงแปลงร่างกลับมาชุดปกติแล้วค่ะ ก็หมอต้องสู้กับความสกปรกนี้คะ ที่ไหนมีการหมักหมมสกปรกก็มักจะมีเชื้อโรค ที่ไหนมีเชื้อโรคก็มักจะมีสารพิษ ซึ่งมันแย่กับร่างกายของเรา แล้วหนึ่งในงานของหมอฟันก็คืองานทำความสะอาดเชื้อโรค ก็คืองานขูดหินปูนเกลารากฟันนี่เองค่ะ เห็นชุดของหมอไหมบางทีแบบถ้าถ้าคนไข้เป็นเยอะๆนี่คือแบบเลอะเลอะจริงๆนะ อยากจะให้ทุกคนรู้จักงานขูดหินปูนและเกลารากฟันว่ามันต่างกันนะความยากมันต่างกัน แล้วก็เป็นอะไรที่ควรทำอย่างยิ่งเป็นแบบ รูทีนเลยว่าทุกๆหกเดือนอะไปเช็คเถอะอย่าให้มันลงไปเยอะ อย่าให้มันลงไปลึกเลย เพราะว่ายังไงในช่องปากเราอะค่ะ ก็มีน้ำลาย ยังไงมันก็มีการสะสมของหินปูน เราไม่รู้เลยว่าตัวเราเนี่ยทำความสะอาดตรงไหนได้ดีแค่ไหน ถ้ามีตรงไหนเป็นจุดบอด หมอจะได้คอยหาให้คอยแบบบอกแล้วเราก็พัฒนาฝีมือมากขึ้นมากขึ้น ยิ่งแปรงฟันเก่งเท่าไหร่หินปูนก็ยิ่งขึ้นไม่ได้ แต่ยังไงอย่าลืมไปขูดหินปูนเกลารากฟัน ให้หมอฟันช่วยดูแลเป็นโค้ชเป็นคนคอยดูแลให้เรานะคะ แม้แต่หมอเองก็เถอะยังต้องให้เพื่อนคอยดูให้เลยว่ามีจุดบอดตรงไหนหรือเปล่านะ ยังไงวันนี้พามาให้เห็นเลยหินปูนเป็นยังไงของจริงอ่ะมันเป็นยังไงนะ แล้วต้องเอาออกยังไง ก็หวังว่าจะได้เห็นภาพแล้วก็เห็นประโยชน์จริงๆที่คนไข้ได้รับนะคะแนะนำว่า อย่างน้อยทุกหกเดือน ถ้าเราเก่งหมออาจจะเว้นไปให้เราเป็นปีก็ได้ ลองไปขูดหินปูนกันดูนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ สอนดูแลฟันต้นทุนต่ำทำได้จริง โดยหมอเจหมอฟันลงจอนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรสงสัยโดยเฉพาะเรื่องการดูแลตัวเองนะคะ เพจหมอฟันลงจอยังสนับสนุนให้ทุกคนเรียนรู้วิธีการดูแลตัวเองให้ได้ดีที่สุดนะคะ มีคำถามอะไรก็ถามมาได้ทั้งในกลุ่มใน inbox ในแฟนเพจใน YouTube แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ